สด ไม่อยากให้เงินสดประชาชนกลัวติดโควิด แล้วเป็นไงครับพี่น้อง ประชาชนคนแก่คนเฒ่าต้องเหมารถ จากตำบลจากหมู่บ้านเพื่อมาลงทะเบียนรับเงินเยียวยาอันแสนน้อยนิด 3,500 จนล้นธนาคารออกมา ล้นถึงถนน มันยิ่งกว่าภาพที่เลวร้ายที่เราไม่อยากเห็น แล้วเป็นไงครับ ตอนนี้มีข่าวว่าติดโควิดแล้ว นี่เหรอที่ท่านบอกว่ากลัวติดโควิดไม่อยากแจกเงินสด แล้วกูถามว่าตอนนี้ที่จับจ่ายใช้สอยเนี่ยมึงใช้ใบไม้กันเหรอครับ รัฐมนตรี ทำเหมือนเพื่อนบ้าน ให้มันดีๆหน่อยเขาโควิดปุ๊บเขาเยียวยากันปั๊บ ร้านลงร้านเหล้าสั่งปิดรัฐบาลเขาดูแลสั่ง ให้เยียวยาผมยกตัวอย่างเช่นประเทศฮ่องกง สั่งปิดร้านเหล้า ผับ รัฐเยียวยาทันที 900,000 กว่าบาทแต่ของไทยแล้วแต่มึงตามเวรตามกรรม ใครแข็งแรงก็อยู่ทนใครอ่อนแอก็เจ๊ง บางคน ต้องเอาตีนก่ายหน้าผากทั้งหนี้สินทั้งภาระแทนที่มึงจะแจกเงินสดให้เขาเอาไปจับจ่ายใช้สอย จ่ายค่าน้ำค่าไฟซื้ออาหาร แต่ไม่ทำ